สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ประเด็นเด่นหลังเกม ผีแดงพ่ายรีลโซซิดัดคาบ้านเพราะจุดโทษเจ้าปัญหา เทนฮากจัดทีมไม่ได้แย่ แต่เด็กผีงงแค่เอาเฟร็ดมาเล่นเป็น playmaker คิดได้ไง โดยในเกมนี้เอริกเทนฮากได้มีการ rotation นักเตะในซุ้มม้านั่งสำรองมาเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกตอร์ลินเดเลิฟเป็นตัวจริงโดย drop วารานและลีซันโดมาติเนส และจุดสนใจก็คือกองกลางนั้นใช้คริสเตียนอีริกเซนคาเซมิโร่และเฟร็ด แต่ประเด็นก็คือว่าเฟร็ดนั้นดันเล่นเป็นบทบาทเบอร์สิบหรือ playmaker ซึ่งมันขัดหูขัดตาเด็กผีแทนที่จะเอาเฟร็ดมายืนคู่กับคาเซมิโร่แล้วเอาอีริกเซนเป็น playmaker แทน ความพ่ายแพ้ในเมื่อคืนที่ผ่านมาคงทำให้เทนฮากรู้ว่าการเล่นดีกับเล่นได้เนี่ยมันต่างกันนะครับ เด็กผีสุดงงบอล two hand เป็นจุดโทษได้ไง โดยประเด็นร้อนหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นเรื่องบอล two hand ของลีซันโดมาติเนสจนลามไปถึงลูกจุดโทษทำให้ทีมพ่ายแพ้ โดยจังหวะนั้นดาบิดซินบายิงหน้ากรอบเขตโทษบอลมาชนเข่าและฉลับไปโดนแขนของลีซันโดมาติเนสผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันทีและให้ใบเหลืองโดยไม่ดู วี เอ อาร์ แล้วเด็กผีและแฟนช่องล่ะครับ คิดว่าลูกนี้แมนยูไนเต็ดควรเสียจุดโทษหรือเปล่าครับ โรนัลโดเป็นตัวจริงแต่โอกาสไม่เป็นใจ โดยในเกมนี้เจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัยสามารถทำได้หนึ่งประตูแต่เป็นลูกล้ำหน้า โดยในทั้งเกมนั้น ซี อาร์ เซเว่น ก็พยายามไล่บี้แนวรับคู่แข่งอย่างริวเซลสดัดอย่างเต็มที่แต่ดูเหมือนว่าโอกาสและทุกอย่างจะไม่เป็นใจกับเขาในเกมนี้ เมื่อคืนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้เป็นเกมที่สองแถมทำประตูได้แต่เป็นลูกล้ำหน้า บางทีก็เห็นใจพี่โดเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า